ป๊าดสูงคัก
โอ้นี่สวยว่ะ ลิบเลยขี่ฝ่า
เออพุ่นน่ะ ลงแล้ว ดิ่งดิ่งลงมาแล้ว
มาแล้วตรงเลยเนาะ
ตรงลงมาเลยว่ะอ๋อ
ตกลงคือน้ำเนี่ยนะ
ตรงของมันขึ้นเลยเนาะ
แล้วก็ขึ้นแล้วนั่นน่ะลงอยู่
เดี๋ยวลงมา
ลงแล้ว
ลงมา มาจากห้องอยู่พันนี่
บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ6 โมงแลงแล้วเด้นี่ ป๊าดพายุมันสิมา <laughs> จุดบั้งไฟแล้วพายุฝนสิมาจ้ะ เบิ่งเบิ่งขี้ฟ้า <laughs> ปาติโท ลมมาก่อนเลยค่ะ เบิ่งฝนตกทางใดบุญ ตกแล้วทางอื่นพุ่น จุดบั้งไฟแล้วเป็นจังซี่เลย โอ้ ฝนตกชัวร์ๆ <laughs>